ถ้าคุณกำลังหาช่างสร้างโกดังอยู่ คุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ งานดีมีคุณภาพ ราคารวมตอกเข็มไม่แพงด้วยสวัสดีครับช่างเตยฮะ
สวัสดีค่ะ
ช่างเตยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ชลบุรีค่ะ
โห คุณผู้ชมสร้างโกดังกับช่างเตยนี่คือเราออกแบบ สาม ดี ให้พร้อม
ใช่ค่ะ
อย่างด้านหลังอย่างเงี้ยเราคิดตารางเมตรแล้วเท่าไหร่ครับช่างเตย
ค่ะ หลังนี้ตกตารางเมตรละ เจ็ดพันแปดร้อย บาทค่ะ
ค่าของค่าแรง
ใช่ค่ะ
มีเข็มให้ไหมฮะ
มีเข็มค่ะ
นี่ช่างเตยรับสร้างโกดังออกแบบรีโนเวทบ้านเบอร์โทรก็คือ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง สี่ สอง สอง สี่ สอง นะครับมาครับคุณผู้ชมฮะช่างเตยฮะเดี๋ยวพาผมชมหน่อยได้ไหมตอนนี้นะครับระยะการก่อสร้างเนี่ยก่อสร้างไปกี่เดือนแล้วครับช่าง
ค่ะ ก่อสร้างไปเดือนครึ่งแล้วค่ะ สี่สิบห้า วัน
แล้วการทำงานเป็นยังไงบ้างครับเห็นถนนหนทางนี่คือต้องขุดดินต้องอะไรเงี้ยครับช่าง
ค่ะ ก็คือที่ชลบุรีนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝน ฝนค่อนข้างจะตก จริงๆระยะการทำงานของเราอ่ะยังไม่ถึงเดือนเลย แต่ด้วยความที่เตนับเผื่อฝนตกไปด้วยค่ะ ก็ทั้งหมดตอนนี้เราจะอยู่ที่งานฐานรากละ
อ่าคุณผู้ชมครับเดินมาดูนะฮะนะครับสร้างโกดังตารางเมตรเราไม่ถึงหมื่นค่าของค่าแรงตรงนี้คืออะไรครับช่างเตยฮะ
ลูกปูนค่ะ
ลูกปูน
เตทำเอง
ทำเอง
ใช่ค่ะ
ข้อดีของลูกปูนนี่คืออะไรครับเนี่ย
ค่ะ เราจะหนุนนะคะ ไม่ให้เหล็กอะชนกับเนื้อปูนหลอกด้านข้าง
โอ้โหคุณผู้ชมเดินกันมาเรื่อยๆโอ้โหคุณผู้ชม
ค่ะ
เรามาดูโครงสร้างของโกดังก่อนจะไปดูโครงสร้างผมเห็นเสานี่คือเสาอะไรครับช่าง
ค่ะ เป็นเสาเข็มตอกนะคะ ยี่สิบสอง
ที่นี่คือพัทยานี่คือต่อไปกี่เมตรครับเนี่ย
พัทยาที่นี่เตตอกได้ประมาณ หก เมตร สูงสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เมตร
เจ็ดเมตรคุณผู้ชมอย่าคิดว่าพัทยาบอกหุ้ยเป็นดินแข็งภาคตะวันออกไม่ต่อเข็มไม่ได้นะงานโกดังทั้งๆที่โครงสร้างเนี่ยอาจจะเป็นเหล็กใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คือไม่ได้รองรับน้ำหนักเยอะแต่ทำไมถึงต้องต่อเข็ม
คือการต่อเข็มอ่ะมันจะดีแต่หน้างานบางที่อ่ะถ้าเป็นถ้าเป็นโซนอีสานอ่ะบางที่เขาจะใช้เป็นเข็มแผ่แต่สำหรับเตยอ่ะเตยแนะนำให้ตอกเข็มทุกอันเพราะว่าบางทีอ่ะบางพื้นที่มันก็จะจมอยู่ข้างล่างมันจะไม่เหมือนกัน
ตัวนี้คือเข็มใช่ไหมฮะช่าง
ใช่ค่ะ
นี่คุณผู้ชมนะ
มีมอกทุกต้นนะคะ
เข็มมีมอกทุกต้นหลังจากนั้นนะครับเดินเข้ามาดูนะฮะโครงสร้างแบบถูกหลักวิศวกรรมอันดับแรกผมเห็นตรงนี้ก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไล่ดูเลยคุณผู้ชมนะครับถ้านะฮะเรานะครับจะสร้างโกดังเราต้องเลือกช่างให้ถูกครับนะฮะนี่ ตรงนี้นะฮะเดินเข้ามาเรื่อยๆครับคุณผู้ชม ตรงนี้ตรงนี้เป็นอะไรครับช่างเตย
ค่ะ ตรงนี้เป็นเพจค่ะเตยทำเพจไว้เพจของเตยเป็นเพจสิบนิ้วนะคะ ความหนาอยู่ที่เก้ามิล ไว้สำหรับการรับเสาเหล็ก
แล้วอย่างเหล็กอะเหล็กคานนี่สูงขนาดเท่าไหร่ครับกว้างคูณสูง
ค่ะ เหล็กคานของเตยนะคะ เตยจะใช้เหล็กคานอยู่ที่ หกสิบคูณยี่สิบ คือในส่วนของเหล็กอะเตยจะใช้เหล็กสิบสอง เหล็กเต็มทุกเส้นมอกนะคะ แล้วก็ในส่วนของปลอกเตยจะใช้เป็นเหล็กเก้ามิล เหล็กเต็มทุกเส้นเช่นกัน ออกแบบโดยวิศวกร ก็คือระยะต่อทาบตรงเนี้ยเราจะใช้อยู่ที่ สิบ เซน แอท สิบ เซน สิบ เซน สิบ เซน ขยับไปตรงกลางอะค่ะถึงจะเป็น at ยี่สิบ
แล้ว covering ของคานเงี้ยตั้งไว้กี่เซนครับเนี่ย
ค่ะ ตั้งไว้อยู่ที่ประมาณสองเซนค่ะ
สองเซนนะคุณผู้ชมนะ
ใช่ค่ะ
มีลูกปูนนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะตัวนี้นะครับเพื่อที่จะแบบว่าเพื่ออะไรครับช่างเตย
ใช่ค่ะ ก็คืออย่างที่เตยแจ้งไปในส่วนของเสาตรงกลางนะคะ เหล็กมันจะต้องอยู่ตรงกลางพอดี ให้เนื้อปูนอ่ะมันอมตรงเหล็กทั้งสองฝั่ง ก็คือด้านละสองเซนสองเซนอมค่ะด้านล่างด้วย แล้วก็ด้านบน
ก็คือเราใช้เป็นแบบเหล็กขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
แบบเหล็กของเตยในตัวนี้ของเตยจะใช้อยู่ที่ยี่สิบคูณหกสิบค่ะ ทั้งหมดเลย
แล้วด้านในคุณผู้ชมด้านในนี่คือเราทำอะไรไปครับ
ค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ เป็นแนวคานวิ่งทั้งหมด ก็คือเตยจะทำทุกอย่างเหมือนกันหมด ก็คือทุกอย่างมันจะเป็นการออกแบบของวิศวกร ในส่วนของคานค่ะ ถ้าระยะห่างอ่ะจะห่างอยู่ที่หกเมตร คานเตยก็จะใหญ่ขึ้นหน่อย คานเตยจะใหญ่อยู่ที่หกสิบคูณยี่สิบ ถ้าบางที่ระยะห่างอยู่ที่ห้าเมตร ก็จะเป็นคานห้าสิบคูณยี่สิบ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับน้ำหนักด้วยนะคะ น้ำหนักที่คุยกับทางลูกค้าว่าลูกค้าต้องการน้ำหนักเท่าไหน เพราะเตยถอด
นี่
บี โอ คิว ทั้งหมดอยู่แล้ว
คุณผู้ชมนะครับนี่ก็คือการถอด บี โอ คิว นะนู่นนะครับเดินดูไปเรื่อยๆนะตรงนี้นะครับก็คือเป็นการทำงานนะครับในขั้นตอนนี่คือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับช่างเตยฮะ
ในขั้นตอนวันพรุ่งนี้ค่ะเตยจะทำการเทคานละ วันนี้จะไล่เก็บรายละเอียดแนวคานทั้งหมด
นี่คุณผู้ชมแล้วก็ท่อนะครับก็คือมีการเดินท่อไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ นี่คุณผู้ชม
อันนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำ
อ๋อตรงนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
นะฮะเดินท่อทุกอย่างนะครับมีการเทลีนด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะนี่
ความหนาของลีนของเตยอยู่ที่ห้าเซนนะคะ เท เทเป็นร่องเก็บงานเป็นระเบียบทั้งหมดเลย
แล้วอย่างปูนเนี่ยเราใช้ปูนสเต็งเท่าไหร่ครับช่าง
ปูนเตยใช้ strength สองแปดศูนย์ คิว สองสี่ศูนย์ Slender ค่ะ เป็นปูนที่มีใบรับรองทั้งหมด
อืม นี่นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนกำลังตีแบบแบบนี้คือเราใช้เป็นแบบเหล็ก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะนี่ครับคุณผู้ชมแล้วก็มีการวายจี้ไหมครับช่างเตย
อ๋อ มีการ วาย จี ทุกจุดทั้งหมดค่ะ เราถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้ลูกค้า และบอกรายงานลูกค้าทุกวันค่ะ ในการทำงานของทุกหน้างาน
นี่ฮะคุณคุณผู้ชมดูนะนี่คือโครงสร้างนะครับการทำอะไรครับช่างเตย
การทำก่อสร้างโกดังค่ะ
โกดังอย่างโกดังแบบนี้ช่างเตยรับสร้างที่ไหนบ้างครับ
โกดังนะคะเตยรับทั่วกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ จริงๆภาคใต้ก็รับนะคะ แต่ว่าต้องดูที่ปริมาณค่ะ เพราะว่าเตยถอด บี โอ คิว อยู่แล้ว
แล้วมีการรับประกันไหมครับตารางเมตรละ เจ็ดพันแปดร้อย บาทเอง
ค่ะ ในส่วนของงานฐานรากของเตยรับประกันอยู่ที่ห้าปีนะคะ สถาปัตย์น้ำรั่วซึมหนึ่งปีค่ะ
สนใจขอเบอร์หน่อยครับ
ศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง สี่ สอง สอง สี่ สอง ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ